ไปแอบยืนตอนไหนดูดิ
สวัสดีครับ
เพิ่งรู้แล้วเนี่ยแอบยืนเหมือน เอ เอฟ เค ไว้ก่อน
Oh, dude, you're drinking powder? Oh! Ew! Dude! What the
เตือนมีผู้ชมต่ออายุกว่า สิบแปด ปี มีเนื้อหาหรือมีคำหยาบคายอาจจะไม่เหมาะสมหรือเรียกผู้ปกครองและเข้ามาดูแลบอกเฮ้ยโปรดใช้จักรยานไปซื้อของที่เซเว่น
โอ้เขา
สวัสดีครับ
มาโบกมือตอนไหนก็อยากรู้ นี่มาเก็บถุงครับไปน้อง เพื่อนๆแกจะได้เก็บถุง อืม เกม multiplayer เป็นเกมตลกสุปังจะโบกมือแล้วก็บักเหมือนเดิม เป็นเกมไอ The Horror Game ซึ่งมันฮาเหมือนกันนะโอ้ยรำคาญเสียงรถอีก มาดี แล้วสวัสดีชาวบ้านชาวไร่กันทุกๆคนกันด้วยครับอยู่กับผมปอสองครับวันนี้ก็จะมาเล่น I The Horror Game กันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห ขนาดกูยังไม่ทักโบกมือก็ดูดีๆก็เก็บถุงพี่เขาแอบยืนเหมือน เอ เอฟ เค มันนี่ก็จะมายืนครับฟิวนี้ส่วนใหญ่เขาแบบว้าวนี่เป็นอย่างนี้ออกฟิวนี้ด้วยเยี่ยมไปเลย เขาไม่น่ายืนเพราะน่าจะสปอนเซอร์เรื่องเกม Honkai Star Rail อีกอะ ปกติจะมานั่งสปอนเซอร์เล่นๆนะครับไอ้น้องถุง เออหนึ่งอันอ้าวเจอเรื่อยว่ะ เจอเรื่อยโอเค จะเอาไปทำอะไรบ้าง เทปตาที่เอาค้างเชี่ย ยิงค้างทำบ้าเลยไม่รู้เหมือนเกม ผู้เล่นหลายคนออนไลน์แบบเหมือนมือถือ เชี่ย
Didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
เหมือนทะลุ มิติเลยไอ้บ้าเหมือนเดอะฟ้าหรือไม่เลยเอ้ย กับไฟกระพริบไอ้บ้าโอ้โห มาจุดนี้ห้องกระพริบเยอะเอ้ยกระพริบแรงอะไรจังไปไปเราไปขึ้นข้างบนอีกระสือบ้าเอ้ย ทำให้กูโอกเหมือน เกมดินน้ำมันนะฮะ ล้อเล่นอันนี้มันน่าจะไปคุยเดี๋ยวคนเก็บมึงได้หกคนว่ะ เยี่ยมเลยฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกันให้เตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับมีอีกยูสโคดเป็นบอลสองกาแล็กซี่กันเลยนะครับ โอ้โหเหมือนอยู่ข้างบนน่ะ อยู่ตรงนี้นานกว่านี้ทุยอันนั้นเพลงเกสโนวา เฮ้ยมันมาอีกแล้วเว้ย ก่อนนะครับพี่เบโอเคแค่นั้นแหละจบโอเคบาย แนะนำวันนี้มี Honkai Star Rail อีกแล้วครับวันนี้ก็มีสปอนเซอร์อีกแล้วอ่ะ เชี่ยมันค้างอ่ะ อุ้ยถ้ามันเล่นในพร้อมใน พี ซี Windows และ พี ซี Android iOS ประมาณนี้ สามารถเล่นในได้ทุกเครื่องเลยนะ ไปไปเฮ้ย เอ้ยมันนั่งอะไรอยู่อ่ะจ้องจะเล่นคนจริงๆสวัสดีครับอ้าวตะโกนวัยรุ่นทำอะไรอ่ะดาวน์โหลดใน App Store และ Google Play
Girl, don't you stop, don't you stop digging. Oh, honey, honey pie, honey, honey, honey pie.
Use code peempao สอง galaxy จะเป็นเพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอ นี่ใช้มาประมาณ เก้าสิบสี่ กว่ารอบแล้ว อย่าลืมใช้กันเยอะนะครับ แล้วก็My Restaurant จะเป็นโค้ด peempao สอง galaxy ใช้เป็นปีกี่ชาติจะได้ลืมโอเค
Shorty said she coming with a brethren, cause she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah, but I don't want no love.
You didn't have to cut me off. Make out like it never happened and that we were nothing.
สตรีมในเวลา เจ็ดโมงสิบเก้านาฬิกาทุกวันจันทร์และวันอาทิตย์ อย่าลืมถ่ายทอดสดกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ